สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ Siriraj มอบความรักให้แก่มนุษยชาติอีกครั้งที่ Sri Lanka Love for Humanity by Siriraj at Sri Lanka ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า เจ็ดสิบเก้า ราย หนึ่งร้อย ข้อ สานสัมพันธ์ เจ็ดสิบ ปีไทย Sri Lanka ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าว โครงการก้าวตามรอยพระบรมศาสดาที่ประเทศ Sri Lanka Love for Humanity by Siriraj at Sri Lanka โดยมีพระราชภาวนาวชิรากร เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย พระราชวชิรธรรมมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด พระพรหมศักยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เจ้าคณะภาค หก และ เจ็ด ธรรมยุทธ์ คุณไพฑูรย์มหาพันนาภรณ์ เอกอัครราชทูตไทย ประจำประเทศ Sri Lanka นางเอธิริสิงเหอารัจิลาเคศรียานีวิชยันติ เอธิริสิงเห เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยม ประชาธิปไตย Sri Lanka ประจำประเทศไทย และศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ ออร์โธปิดิก และกายภาพบำบัด ร่วมแถลงข่าว ณ โรงพยาบาล Siriraj ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวว่า โครงการในครั้งนี้เริ่มต้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศเนปาล และดำเนินต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศภูฏานทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีโอกาสเข้ารับการรักษาสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกครั้ง พร้อมกันนี้ยังได้ส่งองค์ความรู้เพื่อพัฒนาระบบสาธารณสุขที่ยั่งยืนแก่ทั้งสองประเทศ จากผลสำเร็จที่ผ่านมาในปีนี้ทางคณะจึงได้สนับสนุนภารกิจครั้งใหม่ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและ Sri Lanka และนับเป็นโอกาสอันดีที่จะเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศอีกด้วย
การ ทำงานในครั้งนี้เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาสามปีละก็คือเป็นโครงการก้าวแรกพระบรมศาสดาที่อยากจะเห็นความตั้งใจของทีมแพทย์ทางออร์โธปิดิกที่นำโดยท่านอาจารย์หมอกิรติที่เป็นหัวหน้าภาควิชารวมถึงทีมวิสัญญี พยาบาลและนักกายภาพบำบัดเข้าไปช่วยเหลือผู้ผู้ป่วยที่เขามีความประสงค์ที่อยากต้องการให้เราไปช่วยฮะซึ่งเนื่องจากว่าการแพทย์การสุขเขาไม่ได้เจริญก้าวหน้าเหมือนของเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเองก็เข้าใจครับว่าคนไทยคนไทยเราเองก็ต้องดูแลอยู่แต่ขณะเดียวกันเราก็คิดว่าการที่เราไปช่วยเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเขามีความทุกข์ทรมานมากเพราะว่าเข่าที่เขาเสื่อมผิดรูปมันไม่สามารถทำให้เขามี ชีวิตได้ตามปกติคุณภาพชีวิตก็เสียด้วยนะครับซึ่งด้วย ความชำนาญความช่วยเหลือสนับสนุนของทุกๆฝ่าย ก็จะนำเอาความตั้งใจแล้วก็ความเชี่ยวชาญที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาที่ศิริราชเราส่งต่อไปถึงประชาชนคนป่วยของประเทศ Sri Lanka ในครั้งนี้ก็เป็นการ เสริม สัมพันธไมตรีซึ่งกันและกันในปีนี้เราก็ฉลอง เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ของไทย Sri Lanka ครับแล้วเป็นการเชื่อมโยงความเข้มแข็งความผูกพันของสถาบันศาสนาที่มีอยู่หลายร้อยปี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็งานนี้เป็นการที่เราผ่าตัดนอกประเทศที่มากที่สุดแล้วครับ ผู้ป่วย เจ็ดสิบเก้า คน หนึ่งร้อย เข่าซึ่งเป็นความตั้งใจที่อยากจะทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วฉลองเจ็ดสิบพรรษาก็เพื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเราดียิ่งขึ้นโดยใช้การแพทย์นำ แล้วความเชี่ยวชาญของ ทางภาควิชาออร์โธปิดิกของศิริราชเราทีมงานทั้งหมดไปช่วยคน Sri Lanka ครับ
ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวเกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้ว่า เราเห็นถึงความลำบากของผู้ป่วยที่นี่มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยกว่า แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน คนที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม แต่ทั้งนี้ผู้ป่วยจำเป็นต้องรอการจัดสรรงบประมาณซึ่งใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีทำให้ผู้ป่วยมีอาการทรุดลงเรื่อยๆจนบางรายค่ะไม่สามารถเดินได้ตามปกติ ดังนั้นทีมแพทย์จิตอาสามีความตั้งใจที่จะเพิ่มโอกาสในการรักษาให้กับผู้ป่วยในพื้นที่นี้ซึ่งจากเดิมกำหนดผ่าเพียง เจ็ดสิบ ราย แปดสิบสี่ ข้อ ปัจจุบันเป็น เจ็ดสิบเก้า ราย หนึ่งร้อย ข้อ ภายใต้ระยะเวลาการปฏิบัติภารกิจเพียง สาม วัน พร้อมทีมแพทย์จิตอาสาและบุคลากรทางการแพทย์จำนวน สามสิบเจ็ด คน ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทีมแพทย์จิตอาสาในภารกิจครั้งนี้ค่ะ
ประเทศไทยเรา สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ คือคนไข้ก็ขาดการเข้าหาเข้าถึงถึงการแพทย์ที่ต้องใช้ทรัพยากรที่เทคสูง ค่าใช้จ่ายสูง เทคโนโลยีสูง ความเชี่ยวชาญสูง เพราะว่าเขาขาดในสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้ประชากรต้อง อยู่ในสภาพที่มีอยู่ตามนั้นนะครับ เช่น ขาที่เราเข่าที่เราจะไปช่วยเขาครั้งนี้ โอ้โกงผิดรูปพิการแบบ มามากมายจนไม่สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ตนเองได้ พวกเขาพอช่วยชีวิตประจำวันในตัวเองไม่ได้ เขาต้องกลายเป็นภาระของคนในครอบครัว คุณค่าในตัวเองที่เคย ภาคภูมิว่าตัวเองดูแลตัวเองได้หายไปก็จะกลายเป็นทำให้คุณค่าในมนุษย์เนี่ยหายไปแล้วเราจะไปส่งมอบกลับคืนให้เขากลับมาสามารถยืนด้วยตนเองดูแลตนเองคุณค่าในชีวิตของมนุษยชาตินี้ก็จะกลับคืนมาโดยการที่ทางการแพทย์ของ Siriraj ไปช่วยอันนี้ครับก็เขาขาดเยอะมากเพราะว่างบประมาณไม่มีเขาช็อต shutdown ไปหลายปีมากงบประมาณด้านนี้เพราะว่าค่าผ่าข้อทีละล้านบาทเขารัฐบาลไม่ได้สนับสนุนแล้วประชาชนก็ต้องอยู่แบบไม่ผ่าตัด suffer ไปเรื่อยๆอันนี้คือเป็นโอกาสที่จังหวะที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าเราไปในที่เขา งบประมาณตรงนี้หายไปพอดีเลยนะครับแล้วถึงแม้จะมีงบประมาณ คนไข้ที่มากมายมหาศาลก็เข้าถึงไม่ได้เขาไม่มีความการเข้าหาเข้าถึงของทางด้านสาธารณสุขเขายังยังขาดอยู่เยอะนะครับเราไปช่วยเติมบางส่วนแต่ที่เหนือกว่านั้นคือเราไปช่วยทำให้เขาทำเป็นทำเป็น center เป็นศูนย์ที่เป็นที่พึ่งของ หมอประชาชนในที่ Sri Lanka ให้แข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วเขายังเชื่อมโยงโดยการส่งหมอเข้ามาเรียนกับทาง Siriraj เรามากมายเขาก็มีโปรเจกต์อีกมากเลยครับที่จะต่อยอดต่อไป